จีน่า ญีนา ซาลาส นางเอกช่องสามถูกชม กำลังมาแรงมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกลูกครึ่งไทยคิวบาอย่างจีน่า นิยา ซาลาส เพราะกำลังมีผลงานละครอย่างพิศวาสฆาตเกม ทางช่องสามประกบคู่กับพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุตั้งศรีสุข เพราะกระแสตอบรับดีมากเรียกได้ว่าแฟนละครต่างชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าละครสนุก แถมจีน่าก็มีพัฒนาการทางการแสดงที่ดีขึ้นจากเรื่องก่อนๆด้วยล่าสุด ก็มีชาวเน็ตออกมาตั้งกระทู้ชมความสวยของจีน่า ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นเลยว่า ตอนนี้สาวจีน่าสวยออร่ากำลังดีแถมการแสดงก็ดีขึ้นมาก ติดอยู่แค่เรื่องเดียวจริงๆ นั่นก็คือผอมเกินไปและมองว่าถ้าอ้วนกว่านี้อีกสักนิดจะเป็นนางเอกที่เพอร์เฟกต์มาก เอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ จีน่าทำบุญด้วยอะไรหรือทำไมสวยสะดุดตามาก คนอะไรเล่นดีมาก ซีนร้องไห้คือสุดมาก น่าสงสารจับใจ และที่สำคัญน้องสวยมาก ร้องไห้คือสวยอะ แปะแปะแปะ สวยค่ะ แสดงดีด้วย ทำเราร้องตามเลย แต่น้องผอมไปนิดขนาดออกทีวียังรู้สึกว่าผอมมาก น้องสวยพูดชัดเจนดี แสดงดีขอเพิ่มน้ำหนักขึ้นอีกนิดนะคะ จริงๆเรื่องนี้ยังไม่สวยสุดนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า บทมันเครียดมากอะ ช่วงที่ถ่ายแรกๆก็ยังโอเค แต่ถ่ายไปถ่ายมา หยุดกองน้องผอมลงไปอีกเรื่องต่อไปไม่เครียดเท่านี้แล้ว ก็ขอให้น้องทำน้ำหนักกลับมาให้เท่าๆกับตอนที่ถ่าย fitting เรื่องนี้ กับตอนที่ถ่ายแบบอยุติธรรมก็ได้ จะได้สวยฉ่ำๆรอรับการเป็นสะใภ้จุฑาเทพ ฮ่าฮ่าฮ่า ชอบหุ่นกับหน้าตอนเล่นแบบอยุติธรรม กำลังดีเลย เรื่องนี้ก็สวยแต่บางฉากผอมไปนิดนึง งานนี้ชาวเน็ตต่างลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าจีน่าหน้าสวย การแสดงดีหมดติดอยู่แค่เรื่องเดียวคือผอมเกินไปและ หวังว่าผลงานละครเรื่องหน้าจะสามารถเพิ่มน้ำหนักได้ เพราะเรื่องหน้าคือละครฟอร์มยักษ์อย่าง ดวงใจเทวพรหมตอน ละออจันทร์นั่นเอง ซึ่งก็ได้ประกบคู่กับพระเอกดาวรุ่งอย่างกราฟคณาวุฒิด้วยเอาเป็นว่ายังไง ก็รอติดตามแล้วกันเนาะ เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวคนดังที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะ เพราะสวยหวานแถมยังพัฒนาการ แสดงของตัวเองอยู่ตลอด เพราะก่อนหน้านี้มักจะโดนติว่าเล่นแข็ง เล่นไม่ดี แต่ตอนนี้ได้รับคำชมแล้ว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ